ก็มาอยู่สำหรับเกมใหม่ประจำเดือนตุลาคมนะครับต้องบอกเลยว่าเกมในเดือนตุลาคมเนี่ยก็มีหลากหลายเกมที่อยากจะมาแนะนำท่านผู้ชมอีกเช่นเคยแล้วก็จะมีเกมดีๆที่น่าเล่นทั้งนั้นเลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนวิธีการกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวฟุตบอลแล้วก็บวกผสมแนวบริหารจัดการเข้าไปด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Soccer Manager 2025 นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้บริหารจัดการทีมฟุตบอลของเราแล้วก็เราเนี่ยจะสามารถนำทีมฟุตบอลของเราเนี่ยไปแข่งในลีกต่างๆได้นะครับซึ่งเกมนี้นะครับหลักๆก็คือเราเนี่ยจะต้องบริหารจัดการนักเตะการเลือกซื้อหรือว่าขายนักเตะให้เหมาะสมกับทีมของเราด้วยตัวเกมนะครับยังมีการเพิ่มทักษะให้แก่นักเตะด้วยนะครับขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะอัปเกรดนักเตะตัวไหนให้เหมาะสมทำให้ทีมของเราเนี่ยชนะได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับหลักๆก็มีประมาณนี้เลยแล้วก็ในการแข่งขันเนี่ยเราเนี่ยสามารถจัดตำแหน่งให้แก่นักเตะได้ด้วยว่าจะเล่นในแบบไหนในสไตล์แนวไหนตามสไตล์ของเราได้เลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้หรือว่ามองหาเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะฮะต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยรอคอยเกมนี้อย่างยาวนานมากๆตอนนี้ทำลงบนมือถือกันแล้วเนี่ยครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า NARUTO Ultimate Ninja STORM ซึ่งตัวเกมนี้เป็นเกมที่อยู่บน PC มาก่อนแล้วก็ตอนนี้ port ลงมือถือเรียบร้อยจากทางค่ายบันไดเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับจะอิงเนื้อเรื่องจากนารูโตะเลยนะครับในภาคแรกนะครับตอนนารูโตะในภาคที่ยังเป็นเด็กแล้วก็ตัวเกมก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราได้ไปติดตามกันค่อนข้างมากแล้วก็ตัวละครภายในเกมค่อนข้างที่เยอะมากมายเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ตัว skill ต่างๆเนี่ยเราเนี่ยสามารถใช้ได้แบบจัดเต็มมากๆเพราะว่าเขานี่อิงจาก PC มาหมดเลยในเรื่องของการใช้ skill ต่างๆนะครับคาถาอัญเชิญหรือว่าจะเป็นการเรียกเพื่อนมาช่วยในการต่อสู้ก็ได้เหมือนกันสำหรับตัวเกมนี้นะครับเล่นในรูปแบบกึ่งๆ Open World แล้วก็ในการต่อสู้จะเป็นแนว Fighting นะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถต่อสู้กับบอสได้ด้วยนะมี item ให้เราได้สวมใส่แล้วก็มีมินิเกมให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยเหมือนกันกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีไม่ได้สวยจนเกินไปนะครับมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์ราคาก็ถือว่าสูงอยู่พอสมควรนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นจริงๆก็สามารถไปซื้อลองเล่นกันได้เลยนะครับเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Merge Hamster นั่นเองนะครับสำหรับตัว Merge Hamster เนี่ยจะเป็นเกมแนว Idle RPG ที่เราเนี่ยจะต้องเป็นหนูแฮมสเตอร์ที่จะคอยกำจัดต่อสู้กับ monster เพื่อนำเอาของต่างๆที่ได้จาก monster นะครับมาอัปเกรดตัวละครของเรา ให้ใหญ่เพิ่มเติมเพิ่มมาขึ้น แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการสร้างเมืองของเราให้ใหญ่โตมโหฬารขึ้นได้เรื่อยๆ ซึ่งเมืองของเรานี่จะเป็นเหมือนแบบรถในการเคลื่อนที่ในการต่อสู้ต่างๆแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถนำเอาเหล่าแฮมสเตอร์ต่างๆเนี่ยมาสวมใส่ได้มากถึง 6 ตัวละครเลย เพื่อจะได้ช่วยในการต่อสู้ของเราด้วยเหมือนกัน ตัวเกมก็จะมีระบบการสร้างรถนะครับระบบการพัฒนาฮีโร่พัฒนาตัวหนูแฮมสเตอร์ให้แข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆนะครับเกมเนี่ยจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะฮะเกมแนว MMORPG กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Blade of Eternity นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยต้องไปทำภารกิจต่อสู้กับเหล่าศัตรูนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีคลาสให้เราได้เลือกกันอยู่ประมาณ 5 คลาสซึ่งแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วย ตัวเกมมันจะออกแนว cyberpunk หน่อยๆนะฮะก็คือมันจะเป็นแนวต่างยุคแนวแบบเทคโนโลยีหน่อยๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็น MMORPG แบบพิมพ์นิยมนะครับเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆ มีเนื้อเรื่องให้เราได้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีการอัปเกรดตัวละครอัปเกรดของสวมใส่ด้วยเหมือนกันนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะเพราะว่าตัวเกมเปิดให้บริการกันเรียบร้อยแล้วตัวกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีไม่ได้สวยจนเกินไปมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะฮะเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Capybara Go นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่จะออกผจญภัยไปต่อสู้กับพวกศัตรูในแต่ละด่าน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมแนว Idle RPG เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ ในการผ่านด่านไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับศัตรูเพื่อนำเอาเหล่าของต่างๆเนี่ยมาอัปเกรดตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการอัปเกรดไอเทมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเช่นเดียวกัน มันจะมีการเปิดกาชาปองด้วยนะเพื่อเอาไอเทมต่างๆ ด้วย ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่เราเนี่ยสามารถเลือกซื้อหรือว่าเลือกเปิดกันได้ เช่นเดียวกันนั่นเองนะ เราก็มาอยู่สลับเกมต่อมาที่เป็นเกมแนว idle แล้วก็ผสมแนวจัดทีมกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Mini Empire Hero Never Cry นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกม Idle RPG จัดทีมสุดน่ารัก ที่เราเนี่ยจะต้องจัดทีมอัศวินของเราเนี่ยเพื่อไปต่อสู้กับฝั่งศัตรูเล่นเป็นด่านผ่านด่านไปเรื่อยๆ ซึ่งอัศวินเนี่ยมันก็จะมีเกรดของมันที่เราเนี่ยสามารถจัดทีมได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาแบบไหนนะครับจะเอาตัวไหนมาอยู่ข้างหน้าจะเอาตัวไหนมาอยู่ข้างหลัง แล้วก็แต่ละตัวมันก็จะมีท่าไม้ตายที่แตกต่างกันไปด้วยกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆเลย มันจะเป็นแนวจีบีจีบีหน่อยๆใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะเกมนี้เป็นเกมที่เล่นเพลินๆเล่นสนุกๆเล่นคลายเครียดกันได้เลยนั่นเองนะฮะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวแก้ไขปริศนาด้วย แล้วก็ผสมการต่อสู้กับซอมบี้ด้วยแล้วก็ผสมแนว roguelike RPG เข้าไปด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Black Merge นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องปกป้องฐานจากซอมบี้ซึ่งในการปกป้องฐานจากซอมบี้นั้นนะครับเราเนี่ยจะต้องเอาอุปกรณ์ใส่ในกระเป๋าไปให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ตัวเกมเนี่ยถ้าเรานำเอาอุปกรณ์ไหนไปนะครับมันจะใช้อุปกรณ์นั้นอย่างเช่น ถ้าเราเอาปืนพกปืนกลระเบิดไปมันก็ใช้ทั้ง 3 สิ่งนี้ในการฆ่าหรือว่าต่อสู้กับซอมบี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี skill เพิ่มเติมในแต่ละด่านด้วยนะครับเพื่อเพิ่มให้เราเนี่ยสามารถต่อสู้กับซอมบี้ได้นะครับซึ่ง skill เนี่ยมันจะเป็นแบบ roguelike RPG นะครับมันจะสุ่มมาตามเลเวลในแต่ละด่านด้วยนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินได้ แล้วก็จะมีความท้าทายอยู่ในตัวด้วยเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกม Open World กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Lightus นั่นเองนะครับสำหรับตัว Lightus เนี่ยจะเป็นเกมแนว RPG บวกผสมแนว Open World เข้าไปด้วยที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นนักเดินทางที่เก่งที่สุด ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องสะสม monster เหล่าโปเกมอนเพื่อไปสู้กับศัตรูนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยมันยังสร้างตัวละครได้สร้างบ้านได้ทำอาหารได้ปลูกผักทำฟาร์มได้ ก็คือมันทำได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เราเนี่ยสามารถสั่ง monster ไปช่วยในการสร้างไปช่วยงานของเราก็ได้เหมือนกัน แล้วเราเนี่ยสามารถไปต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆ ใน map ได้ด้วยแล้วก็ map เนี่ยเป็น Open World เราเนี่ยสามารถวิ่งไปไหนตามใจเราก็ได้ไม่จำเป็นต้องเล่นตาม quest ก็ได้เหมือนกันนะฮะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะเกมแนวสร้างเมืองแล้วก็บริหารจัดการบ้านเมืองกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Hero of History Epic Empire นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่เราเนี่ยสามารถสร้างเมืองของเรา แล้วก็นำเหล่าทหารของเราเนี่ยไปสู้กับศัตรูได้นะครับซึ่งเราเนี่ยยังสามารถเลือกแม่ทัพได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาแม่ทัพคนไหนมาเล่นนะครับ ส่วนตัวแม่ทัพเองเนี่ยมันจะอยู่ในยุคกลางนิดหน่อยนะครับในยุคโรมันหน่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีกราฟิกที่สวยงามมากๆเลยนะเป็นงาน art หน่อยๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะสามารถต่อสู้กับฝั่งศัตรูได้ด้วยนะครับ ตัว map ภายในเกมค่อนข้างออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ เกมแนวผสมผสานฮีโร่กันบ้างนะครับ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Merge Match Must นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้ประสานฮีโร่ในการแบบเรียงเหรียญนะครับที่เราเนี่ยจะนำเหล่าฮีโร่เนี่ยมาต่อสู้กับปีศาจซึ่งในตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมส่งฮีโร่ไปต่อสู้กับปีศาจเรื่อยๆ ยิ่งเราเรียงเหรียญได้เยอะเท่าไหร่นะครับตัวละครของเราเนี่ยก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะมีกองทัพที่จะไปต่อสู้กับศัตรูได้ เรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครภายในเกมเราเนี่ยสามารถประสานตัวละครให้แข็งแกร่งขึ้นหรือว่าจะอัปเกรดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีด่านต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะต้องบอกเลยว่าเป็นเกมอีกเกมนึงที่น่าเล่นแล้วก็ ภาพกราฟิกไม่กินสเปคเลยมันจะเป็นแนว pixel art ก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะเกมแนวผ่อนคลายกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Fairy Village นั่นเองนะครับหรือว่าหมู่บ้านของภูตน้อยหรือว่า นางฟ้าน้อยของเรานั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่เราเนี่ยจะนำเหล่าภูตน้อยนะมาสร้างเมืองของเราให้ใหญ่โตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับทั้งด้านกราฟิกแล้วก็ด้านอุปกรณ์การตกแต่งตัวละครด้วยนะครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยเราเนี่ยสามารถใส่เสื้อผ้าให้แก่ตัวละครได้ด้วยแล้วก็สามารถมอบหน้าที่ให้แก่ตัวละครได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวเกมนะครับมันก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะปลดล็อกตามเลเวลการใช้ตังในการซื้อด้วยนะครับซึ่งตังเนี่ยมันก็จะมาจากภารกิจต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่ามองหาเกมเล่นชิลๆเล่นเพลินๆเล่นสนุกๆอยู่เกมนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะเกม RPG ตะลุยด่านไปเรื่อยๆกันบ้างนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Cyber Robot Gunfight นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเรานี่จะได้รับบทเป็นผู้บังคับหุ่นเหล็กนะครับที่จะต่อสู้กับศัตรูต่อสู้กับเหล่าร้ายผ่านด่านไปเรื่อยๆซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีหุ่นต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับมันจะแบ่งเป็นธาตุไปนะครับซึ่งธาตุในเกมนี้มันก็จะมีอยู่5ธาตุด้วยกันก็จะมีโลหะไม้น้ำไฟแล้วก็สายฟ้าอาจจะแตกต่างจากเกมอื่นหน่อยๆนะครับกราฟิกภายในเกมมันก็จะเป็นกราฟิกที่ไม่ได้สวยอะไรมากนะครับตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้เล่นชิวๆก็ได้เช่นเดียวกันนะเกมแนวสไตล์อนิเมะที่เล่นชิวๆกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Bead Soul Puzzle นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวเรียงเหรียญเก็บ Collection Bead ตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องเรียงเหรียญตามที่เขากำหนดให้ว่าในแต่ละด่านนั้นเราจะต้องเรียงเหรียญเท่าไหร่ถึงจะครบกำหนดที่ต้องการนะครับเราเนี่ยจะต้องพยายามทำให้ครบกำหนดนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีคอลเลกชันตัวการ์ตูน Bead เนี่ยค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนำเอาเหล่าคอลเลกชันเนี่ยมาให้เราได้ไปเก็บสะสมกันค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้หรือว่ามองหาเกมสบายๆเล่นอยู่เกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะใครที่ชื่นชอบการ์ตูนอย่างโดราเอมอนนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับตัวของการ์ตูนโดราเอมอนนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่มีชื่อว่า โดราเอมอนโดริยากิ Shop Story นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมบริหารจัดการร้านโดริยากิของเรานะครับซึ่งโดริยากิในเกมนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถใส่เขาเรียกว่าอะไรปรับแต่งอาหารได้ค่อนข้างเยอะ ปรับแต่งสูตรได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับตัวโดริยากิของเราเนี่ยเราเนี่ยสามารถขายให้กับผู้คนได้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งโดริยากิของเราเนี่ยมันก็มีหลากหลายสูตรที่เราเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็ร้านของเรายังสามารถจ้างพนักงานที่อยู่ในการ์ตูนของโดราเอมอนได้นะครับกราฟิกภายในเกมมันจะเป็นแนว pixel art นั่นเองนะครับก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็มาลองเล่นเกมนี้กันได้เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินเลยทีเดียว แต่ว่าตัวเกมนี้เสียตังค์นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะ <laughs> แล้วก็ตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับเกมต่อมาแล้วก็เป็นเกมเล่นชิวๆแล้วก็แนว roguelite RPG กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า The Last Survival Fantasy .io ซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เอาไว้เล่นชิวๆเล่นเพลินได้แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีความน่ารักอยู่ตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยนะครับแค่เราเนี่ยจะต้องเล่นไปจนกว่าเราจะตาย ซึ่งยิ่งเราเล่นไปเท่าไหร่ตัวศัตรูนะครับก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเป็น roguelite มี skill ให้เราอัปเกรดระหว่างการเล่นด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับ 15 เกมมาใหม่ประจำเดือนตุลาคมนะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม